ส้นข้างหลัง แต่ตัวพี่ชินยังอยู่ข้างหน้าเนาะ ตัวพี่ชินยังไม่ไปด้านหลังนะแล้วค่อยลง and ภาพไหมฮะแล้วยกส้นขึ้นปกติ แล้วยืนกลับขึ้นมา three แล้วเก็บขาเข้ามา and แล้วยืนแยกข้าง four ยกส้นขึ้น นะฮะ four ยกส้นขึ้น one ค่อยเปิดขาใช่ไหม four one ค่อยเปิดขา เก็บเข้ามา and ขึ้นหน้า two โอเคทีนี้ขออีกทีเวลา two เนี่ยพี่ชินอยากเห็นน้องๆยืนเร็วยืนแรงยืนกระชับแต่ไม่เอา เสียงส้นใช่ไหม ชู นะให้มันชู ถูกไหมแต่เราจะไม่ อันนี้แสดงว่าเราไม่ได้ควบคุมตัวเองไม่ได้ control ถูกไหมฮะเอาลงชู and three and แล้วเรายืน four and one and two and three and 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 four and one and เห็นภาพไหมฮะจังหวะมันจะมีห้องของมันเรียบร้อย มันจะไม่มีสไลด์แบบซ้ายขวาหน้าหลังโอเคไหม เดี๋ยวเราเดินพร้อมกันนะครับ3 2 1น้องๆนับให้พี่ชินได้ไหมฮะนับพร้อมกันเราจะได้จำได้ด้วยว่าเรานับอะไร3 2 1นับ and นะ and แล้วเรายืนขึ้นหน้านับ two and three and เก็บขาเข้ามาครับ and แล้วยืน four one and โอเคไหมฮะแล้วเราลงหลังนับ two and three and four one and อ่ะทีนี้ตาเรานับนะพี่ชินไม่นับพี่ชินขอดูนะ3 2 1ฮึบ
Three and
four one four one ย้ายน้ำหนัก and ต่อด้วยฮึบ
two and three.
And เดี๋ยวพี่ชินช่วยนับรอบหนึ่งนะ3 2 1นับ two and three and four one and ทีนี้เวลาน้องๆเต้น one สังเกตไหมว่า four one บางคน one มีแค่นะฮะ มีแค่สะโพกใช่ไหมฉะนั้นเรายืน four one เนี่ยพี่ชินอยากให้เราเอาทั้งหมดเนี่ยมาทั้งแกนเลย one นะเอาคอเราเนี่ยเอาไว้ที่ขาเลย one นะเราเช็คได้คือเรายืนขาเดียว one เห็นไหมฮะเราจะ one อันนี้ไม่ได้นะ one แล้วเราเก็บ and นะแต่ของจริงเราต้องลากกับพื้นนะ and เห็นไหมฮะเราลง two and three and four one and two เร็วขึ้นนะ and three and four one and two and